Hola, soy
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาร่า ฉันเพื่อนบุ๊ท อันนี้ท่าโชค อันนี้ตุ๊ดอยู่หมู่10ไง เพื่อนๆคิดถึงนามิดะคุงตามหาสาวๆกันมากๆ เด็กนักเรียนหญิงโรงเรียนบ้าปังท่านหน้าตาน่ารักมากๆเหมือนกับไทยสตีเดสแกฟลูช็อตแม่มากับปันปันดีเหมือนกันชนะนะคะ อันนี้ฮ่านี่สุติการพูดซ้ำเหมือนสแกรี่บันนี่ เสียงอะไรล่ะ เสียงนางเงือกจมน้ำเป็นพี่เต๋อยี่เจวิภาระสิงอาจ ช่วยฉันด้วยแฮบแฮบนางเงือกจมน้ำเป็นพี่เตย ลิตเติ้ลอาดรี What is the Rainmaker หน้าตาเหมือนแผ่นตะมุตะมิเปียบ
It's a mermaid girl.
เจอแล้วนางเงือกจมน้ำพี่เตยมายี่เจวิภาระสิงอาจ
Hola, mermaid.
ดาร่ากับบุ๊ทเล่นทรายจนเสร็จ ได้ยินเสียงนางเงือกจมน้ำนางเงือกหลงทางมากๆนางเงือกจมน้ำใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมาสกัดต่อยอันตราย ตี้ก็คิดถึงมินตี้ ตี้ก็คิดถึงคุณพ่อ มินตี้โทรหาพ่อกับนิ้ง มินตี้อยากได้ก้าชิ้นสวยๆน่ารักมากๆนางเงือกพี่เตยมาและยี่เจหญิงวิภาระสิงอาจ
At the bottom of the ocean.
อุบัติเหตุของนางเงือกจมน้ำพี่เตยมายี่เจวิภาระสิงอาจ
Music and song.
อาณาจักรแห่งนางเงือกแห่งท้องทะเล
Together with all the mermaids.
มารีเบลเป็นพี่เตยมายี่เจวิภาระสิงอาจ
Happy.
นางเงือกร้องเพลงกับคุณแม่
Rhythm like a heartbeat when we're
และพวกเพื่อนๆร้องเพลงคันตาคันตาคันตา เรามาร้องเพลงกับนางเงือกกันเถอะ อยากเล่นเกมมานะพอนี่ง่ายจัง เกมสำหรับเด็กผู้หญิง อยากเล่นเกมมาน้อยพอนี่หน้าตาน่ารักมากๆ
Canta con tus amigos.
แม้คุณรินจังพูดเก่งและน่ารักมากๆ อยากจะเล่นเกมมาน้อยพอนี่มิตรภาพอันแสนวิเศษ เธอนี่แหละเสียงสวยเสียงน่ารักมากๆ เธอนี่แหละเก่งจัง นั่นแหละเก่ง นั่นแหละน่ารักมาก มินตี้อยากจะโทรหาพ่อกับมิง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ใครโทรมาคะเนี่ย
We'll help you get
เพื่อนๆหน้าตาน่ารักกันหมด อยากจะเล่นเกมมานะพอนี่เห็นไหมนามิดะคุณต้องหาสาวกันนามิดะคุณจะร้องให้อีกทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกัสเปียบอร่อยจังนะนามิดะคุงชมพูกับริเซ่กับรักเนี่ยพิงกี้พายอันนี้มายูริน16เปเฟ่อยู่บ้านน้ำยวนโทลัสปาเขาเป็นหญิงชายนุนเหมือนโมย่าก็อยู่หมู่10
Map to find the quickest way to Mermaid Cove. You have to say map.
ฟลัตเตอร์ชายเป็นวิภาระสิงอาจไงในกิวนิจูนไง เพื่อนๆสบายดีหรือเปล่าเหรอคะ เธอเก่งและน่ารักมากๆเลยค่ะสาวๆ เหล่าสาวๆเอเควสเทรียเกิลส์สาวๆแห่งเอเควสเทรียต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มัธยมโรงเรียนบ้าปันถ้ำเร็วเข้าเหลือเวลาอีก 3 วัน 2 ชั่วโมง 9 นาทีเท่านั้นนะนี่นู่นนี่วิครีมไง สาวๆเอเควสเทรียเกิลคิดว่าเต้นท่าโฮที่โพนี่ได้เก่งกว่าเพื่อนๆแล้วสิท่างั้นเราชวนพวกเขามาเต้นและดูคะแนนของพวกเขากันที่นี่เลย เรามาเล่นเกมโพนี่กันเถอะ
You get to Mermaid Cove.
เพลงเปิดตัว
So remember,
อันนี้นี่ก็ไงนี่สาวๆใช่ว่าไงมันนามิดาคุณนักเกาอยู่หมู่10
Say it with me.
เธอนี่แหละเก่งจังเธอนี่แหละน่ารักมากๆมิตี้เล่นชิงช้ามากับไอคอนควิสทาดาวัสลองเกสไลเอเวอร์สอนชายกับชนะพาและสลาดานาม ทิติภากับสุพิชยากาลาและสลาดานามแต่เพื่อเล่นเลยแต่1หรือ2นิ้วเมื่อเป็นสีม่วงแต่ครั้งเมื่อเป็นสีเขียวและแต่ช้ำๆเมื่อเป็นสีเหลือง
Where do we go
มีพอลสปาร์เคอร์เป็นนุ่นเหมือนโมย่า นามิดาคุงตามหาสาวๆกันเกิดอะไรขึ้นล่ะนามิดาคุงร้องไห้หน้าตาเหมือนกับเปียบอร่อยจังนามิดาคุง
Octopus's garden.
เล่นเลย
But how are we going to find it under the water? I have my magic mermaid necklace. Our friend Mariana the mermaid gave it to me so I could transform into a mermaid if I needed to.
อีจีซัม เหมือนที่มินตี้ร้องเพลงมาพอนี่สวยๆน่ารักมากๆเธอนี่แหละเก่งจังน่ารักเก่งน่ารักมาก
I need your help to transform into a mermaid.
พวกเธอน่ารักกันหมด
We say transform.
เห็นไหม
In Spanish,
เอ้านี่พวกเธอรู้ผลไง มายี่ห้าเบน้ำแล้ว
Transfórmate. Louder! Transfórmate!
เกมโพนี่หน้าตาน่ารักเก่งที่สุดในโลก ดีจ้าอันนี้ก็เป็นยี่ห้าไปน้ำแล้ว ไลล่าดีฉีกกระดาษใส่ป๊บไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ป๊บจุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าไลล่าร้องไห้ไปเวฟดูสิไลล่าร้องไห้เป็นนางมันร้ายเหมือนกับรัฐฮุซาลี ดีมากจ้ะเรบอดัชเต้นเก่งมากนายกับเปียบยาย โดนมานามิดาคนนั้นเกาอยู่หมู่10ดีใจที่สุดเย้นี่ก็อีสานว่าไงมิตี้ที่จะพักกันสุวิทยาและสลายด้านน้ำมิตี้และชิงช้าเหมือนไอควินซาดอวัสล็อกเกสไลเวอร์นี่สอนชายที่สาวพัฒยังมิตี้ที่ติพักกันสุวิทยาและสลายด้านน้ำ
With
เอิญจุ๊บผู้ชายเห็นไหมเอิญตาโตเหมือนกับมินตี้ เอิญจุ๊บดอกกุหลาบผู้ชายนี่มินตี้นี่ทั้งภาพประชุมเพลินไง
Claro! I see them, I see them! Come on, let's bring Maribel home to Mermaid Cove so I can sing with me mommy.
เกมเด็กผู้หญิงเรื่องอันไหนอันนี้เหรอเอาตรงไหนอีกพระพัสตาไปหญิงกิ้มเหมือนโมย่าก้าวอยู่หมู่10ด้านสีม่วงเป็นเบอร์ประชากรแก้วรัตนากรเกิด15 กรกฎาคม Purple Dress Room Purple สวย สีม่วงสวย Princess Purple Wake Up เจ้าหญิงสีม่วง ตื่นแต่เช้า ได้เวลาแต่งหน้าสปาแล้ว
Go through the garden so I can go home.
แต่งหน้าสปากันเถอะ ทาหน้าถูสบู่ นกกางเขนพูดแต่ว่าพอดีวันนี้ฉันมีธุระ ขอโทษนะ เอาไว้ฟังวันหลังละกัน หน้าตาเหมือนก๊อปเปียบ นกกางเขนเย็นนี้กินกุ้งเค็มปุระนี่ดูว่าไงอย่าไม่แค่อีสินักกันเข้มอาสะกดหน้าเหมือนชินจังหมายเลข4พี่กี้เก่งมากจ้าไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธหมายเลข4กับยูสาเดี๋ยวนี้ทีนี่ว่ารายการพรหมเทพมิกกี้เล่นชิงช้าหมาอาคอควิสคาดาวัส longest life ever ทาโลชั่น
Just a sunken ship. Is that just a sunken ship?
สวยงาม สาวๆยังทำได้เหรอเนี่ย
Inside that ship.
สวยจังพระพัสตายังทำได้เหรอเนี่ย อันนี้หญิงกิ๊บงานเหมือนโมย่า แต่งตัวพัสตากันเถอะ
With the mermaid necklace. And then we will be able to take Maribel home to her mommy.
เสก คาถาวิเศษ แต่งชุดกระโปรงพระพัสตาสวยๆน่ารักเหมือนหญิงกิ๊บเหมือนโมย่าก้าวอยู่หมู่10
Say.
อยากจะเล่นเกมจูจูสวยงามน่ารักมากๆ ปิ๊งรักยายจอมป่วนซีเครตจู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 เสียงพระนัชยาสะสม โรซาเสียงพระนัชยานันทภกุล ลิลี่เสียงพระพรพิไรผู้ซับนิวุนิแฟนิชติกาผู้ซับเหมือนสแกรี่บันนี่ เกมเด็กผู้หญิงสวยๆน่ารักมากๆ
That was close. Thanks for helping us.
โอ้โห สวยจังเลย น่ารักจังเพอร์เพสตาเป็นหญิงกิ๊บเหมือนกับโมย่าก้าวยูหมู่10ถ่ายรูปแล้วนะคะ โชว์หน้ากล้อง ยิ้มสวยๆ Living complete Take a photo with a different background Change clothes เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ ให้คนอื่นเขาทำ
Bienvenidos, amigos.
เรื่องราวแตกต่างของนามิดะคุณตามหาสาวๆกัน My Dress Room แต่งตัวให้คนอื่น ให้คนอื่นเขาทำ
Maribel home to her
ให้คนอื่นเขาทำ
Miss her.
Aw, little mermaid should be with her mommy.
ผิวขาว กับผิวดำ แตกต่างอะไรกันนั่น
Go through your
แล้วก็ผมสั้นกับผมยาว
Claro que sí. Escuchen, to get through the garden,
ทำผมให้คนอื่น
flower pattern in this order. Rojo,
เลือกอันไหน อันนี้เหรอ
amarillo,
เอาตรงไหนอีก
amarillo.
Can you say rojo?
อุ๊ยตายหน้าตาน่ารักจัง
Say rojo. Now say amarillo.
อันนี้มันมีอยู่หมู่10ไง
Muy bien.
แต่งชุดกระโปรงสวยๆน่ารักมากๆ
One more thing.
แล้วก็ ใส่รองเท้า
Be sure to look out for the blue lobsters.
เจาะตุ้มหู แล้วก็สร้อยคอ
They are very
เห็นไหมกระเป๋าเป็นรูปกระต่าย
and they might try to sting
กระต่ายสีชมพูหน้าตาน่ารักจัง <laughs>
Careful, they look Remember, we have to follow the color pattern.
แล้วก็สวมใส่แว่นตา
Rojo, amarillo.
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์หน้า
Say it with me.
มินตี้และชิชาเหมือนไอคอนควิสทาดา was longest ever
Amarillo.
เธอใส่นาฬิกาข้อมือสวยน่ารักมากๆ
What comes next?
แต่งตัวคนอื่นสวยงามน่ารักมากๆเธอนี่แหละเก่งจังน่าแหละเก่งน่าแหละน่ารักมากส่งให้เพื่อนๆดู
Dora, look! Blue lobsters!
เกมปิ้งรักยายจอมป่วน Secret จูจู Girls
Uh-oh, they want to pinch us.
แม้จูจูสวยงามน่ารักมากๆจูจูแฟชั่นสตาร์ส
Quick, say it with us. Amarillo. Rojo.
แม้สวยจังน่ารักจัง ทำไมถึงจูจูเล่นกับสาวๆขนาดนั้น จูจูหน้าตาน่ารักจัง
Muy bien. Vamos.
ยังจูจูโรซาลิลี่แต่งชุดดอกไม้กระโปรงสวยงาม แต่งชุดกระโปรงบัลเล่สวยๆเรามาวิธีเรียนบัลเล่ครั้งแรกจำได้ไหมคะว่านามิดะคุงต้องหาสาวกันเกิดอะไรขึ้นล่ะนามิดะคุงร้องไห้ทำแบบนี้หน้าตาไหมกับเปียบอร่อยจังนามิดะคุง
And we got away.
ชาพูกับรินเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตกใจแทบแย่แล้วล่ะนามิดะคุงตามหาสาวกัน
Where do we go next?
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำมันกับฟรุตตี้บลอสซัมเปียบปุกก้าทำเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงน่ารักมากส่วนปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำมากับฟรุตตี้บลอสซัมเปียบผีแสนสวยโดนจับเด็ก เด็กโง่เต้น If you happy and you know it clap your hands เด็กไม่น่ารักเลยมากับฟรุตตี้บลอสซัมเปียบ จูจูโรซาลิลี่แต่งชุดกระโปรงดอกไม้บัลเล่สวยงามน่ารักน่ารักวันนี้เราจะมาวิธีเรียนบัลเล่ครั้งแรก จูจูพี่นายโรซานุชลิลี่อุ๋มอิ๋มนี่วันนี้แฟนนี่ชุติการคุณสาวเหมือนสแกรี่บันนี่ Goddess of Stars
Come on, let's bring
เด็กผู้หญิงน่ารักมากๆอยากจะเล่นชิงช้ายิ้มสวยเหมือนนางฟ้า อย่ามาไอคอนควิสทาดา was longest life ever กาอินกับชนะภาและสลาดาน้ำนิสอนชานิชาภาสย่างทิติภากับสุพิชยาและสลาดาน้ำเราไปเต้นคอนเสิร์ตมาแข่งร้องเพลงกันไหมมาซ้อมร้องเพลงกันไหม You get me ทอยแองเจล่าข้าพเจ้าที่เป็นสอนชายกับพี่เนย
You got a lot of crayons on your face.
แหมทำรักแองเจล่ามากๆข้าพเจ้าที่เป็นสอนชายกับพี่เนยทำจุ๊บแองเจล่ามากๆนี่สอนชายนี่พี่เนยทำเป็นแบบนั้น เกมเด็กผู้หญิงเก่งจังเกมเด็กผู้หญิงน่ารักจัง โมชั่นอันนี้พี่เนยนี่นุ่นนี่อุ๋มอิ๋มนี่วันนี้แฟนนี่บอลลี่อยู่หมู่10ไง
Hey, Monkey Mom! Boots, when you wiggle your
เซอร์ไพรส์โผล่หน้าแล้วนะจ๊ะสตูดิโอ มีจูจูเป็นผู้หญิงเหมือนกับพี่นายอันนี้16เป็นเฟซอยู่บ้านน้ำยวน วันนี้มีตี้เล่นกับสาวๆสนุกมากๆฝันเห็นนามิดะคุงตามหาสาวๆกันเกิดอะไรขึ้นล่ะนามิดะคุงร้องไห้หน้าก๊อปเปียบ อ๋อ ง่ายมากอร่อยจังนะนามิดะคุง ชมพูกับริเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตกใจแทบแย่แล้วล่ะนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน เกิดอะไรขึ้นล่ะนามิดะคุงร้องไห้หน้าก๊อปอยู่หมู่10เดี๋ยวรุจังจะจัดการนามิดะคุงอย่างแรง ชิซุกะร้องไห้ไม่ต้องมายุ่งนะไปละค่ะเกลียดตัว โนบิตะร้องไห้หาให้ฉันไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเวฟ หน้าเหมยกาเปียบหมายเลข39โอ สิหัวไปเฟยอยู่บ้านน้ำยวน โนบิตะจ้ามานี่หน่อยเร็ว ไอชิซุกะโนบิตะน้ำตาชิซุกะเหมือนกับไอเก๋าเบอร์39โอโดเรมอนจดหมายผีเสื้อสนุกสนานมากๆเธอนี่แหละเก่งและน่ารักมากๆ